สับไก่ค่ะคุณผู้ชมสับไก่สับไก่ สับเป็นไหม เขาทำมาแล้วนะ ซื้อมาเป็นตัว <laughs> ซื้อมาเป็นตัว เออ เออเออ เออโอ้โหโอ้โห ตับไตไส้พุงทั้งสิ้น เอามาใส่กล่องเอาไว้ค่ะ แค่จะชำแหละไก่ยังชำแหละไม่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอยู่ดิ โอ้ ตับไตไส้พุง เละหมด ถ้ายายคำทำ เอาหัวใจมันควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ ว้าย เสียไปแล้ว ไม่มีบีบอก โอ้ยนี่ไงบีไก่นี่ได้บีไก่พี่น้อง เดี๋ยวขมเอาออกก่อน เอาบีมันออกก่อนจ้ะ โบสั้นเลยขมใส่กันเลยนี่ อ้ายแตกข่อยว่าแล้วข่อยเสียแตก เลย โอ้ <laughs> โยนทิ้งเข้าไปในป่านั่นแหละ ทำยังไงล่ะทีนี้ เออ ทำยังไงอะ เละแน่นะเนี่ยไก่ตัวนี้ อืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ ไอ้นี่เลือดไม่เอาไปล้างออกให้หมด อืมไม่เอามันเป็นก้อน เลือดเป็นก้อน สับไปแกง เอ้ย สับไปแกงพี่น้องเอ้ย อืม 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 พี่น้อง กินต้มไก่ด้วยกันไหม ต้มไก่จ้า อีกข้างหนึ่ง เละ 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 <laughs> เละค่ะ เละ อือหือ อือหือ คนทำไม่เป็นนี่ก็ เละนะคะเนี่ย เพราะยายคำทำไม่เป็น มุน มุน อืม อืม อายะ เอา เอาแข็ง เอาไม่ใช่หรอกเหรอ ปูตรงนี้ไม่ใช่ เอาออกไม่ได้ เราไม่เอาขาโอ้ยมันออก เอาขาโอ้ยออกไปก่อน นี่ดี ซี่โครง เอายังไงล่ะ ตรงนี้ทำไมไม่ออกเหมือนข้างนั้นล่ะ มันเละนะเนี่ย ก้นมันออกก่อน ก้นมันออกก่อน โรย โอ้โห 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 เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ยังครอนะเจ๊ะ อือหือ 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 เรียบร้อยค่ะ เฮ้ยช่วย อือหือ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยการชำแหละไก่ของยายคำเรียบร้อยไหมคะ เกือบเน่า <laughs> เกือบเน่าค่ะคุณผู้ชม เอ้ยบอก เหรอเกือบเน่า เนาะ กว่าจะได้กว่าจะเสร็จซื้อมาไก่ตัวนี้ ร้อยหกสิบบาทหมดเลยนี่ค่ะไก่ตัวนี้เนาะข้าเจ้าเฮ็ด เฮ็ดแล้วนะข้าเจ้าเฮ็ดเอามาขายเฮาก็ซื้อไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ไว้ต้มไว้แกงตับยายคำก็ทำบีมันแตกใส่ซะงั้น <laughs> ใบมันแตกใส่ซะงั้น ส่วนขานี่ก็ไม่ได้กินหรอกค่ะเนาะ แข็งมีแต่กระดูกต้มๆไปอย่างนั้นแหละ ต้มๆไปจังสันเลยค่ะนี่ เนาะ จักสิแกงใส่หยังดอกค่ะนี่ฟักไว้ซื่อๆฟักไว้เลยก็เข้า เดี๋ยวไปแพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟิตไว้เนาะ สิกินซ้ำใดก็จังเอาออกมาให้กินนะคุณผู้ชมค่ะ ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ